สวัสดีทุกคน ได้อัปเดตแล้ว ใช่ หลังจากที่ทุกคนเห็นภาพ spoil กับคนที่เล่นพัฒนามาก็นั่นแหละ นะ มีซอมบี้ตัวใหม่ที่ไม่ชื่อว่าฮูลาซิเออร์หรือก็คือไอทหารเก่าหรือว่าใส่ และเปิดว่าพิเศษของตัวนี้ก็คือ มันจะมีดักตุ แป๊บนึงนะ โอป้าจะถ่ายอีกที วันที่ขอแล้วคือจะมีดาบติดตัวใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอกดาบติดตัว ใช่ซึ่งเนี้ยมันจะตีแรงมากๆแล้วก็มีเกราะที่ทำให้คุณใช้ปืนอะไรยิงตัวการมันก็จะไม่มีมันก็จะทนมากๆและใช่ดาบก็ทนเหมือนกัน ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับว่า ก็ไอขวานมันจะทนหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือจะมี skill ชาร์จหนึ่งที่ทุกคนต้องหวาดกลัวแน่นอน ใช่ครับทุกคนคุณฝ่ายของมันมีการชาร์จด้วยไม่ใช่ runner แบบอยู่ข้างหลังนั่นนะครับ ก็คือ ฟังผมนะ ก็คือมันจะชาร์จมา ถ้าไปโดนใครหรือคุณ คนนั้น จะล้มลงไปกับพื้น จะมีช่างนิดหน่อยพอมันถึงเสร็จมันจะใช้งานเป็นเมื่อเล่นไม่ใช้เสร็จแล้ว แล้วมันจะไล่ตีคนอื่นก่อน แต่การชาร์จมันมี cooldown แล้วเว้ย และใช่ ถ้าคุณโดนแทงไปแล้ว คุณจะมีสองทางแรกคือให้เพื่อนยิงคุณ กับให้โซจี้รักษา โซจี้รักษาคือ หมอต้องมาให้ทันหรือเปล่า ผมไม่เคยโดนแต่ที่รู้นะ ไอตอนเราล้มอ่ะ เราสามารถโดน เหมือนโดนกินเหมือนตอขาหักได้เลยเว้ย เอาง่ายๆนะทุกคน ฟังนะ แต่ไอขาหักกับโดนแทงอ่ะ ไม่เหมือนกันเว้ยไอขาหักไม่รู้เขาปรับมายังว่าสามารถให้ซูจิรักษาได้ แต่ไอที่โดนแทง ไอที่โดนที่ชาร์จเลยโดนแทง อันนี้รักษาได้แน่นอน100%และก็มีอันนึง นะครับ เมื่อก่อนจะไม่เคยเป็นครับ การตกที่สูงแบบไม่หาขาหักแต่ไม่ขาหักอย่างเงี้ยแต่ข้อหานี้ครับเดี๋ยวมันขึ้นไปใช่ไหม แล้ววุฒิจะมีการปรับด้วยนะครับ คือไม่รู้ว่า แต่การตกที่สูงแบบไม่แต่มันจะไม่ขนาด นะครับ นะครับแล้วแต่ละชาติน่าจะ ฮะ อาจจะเหมือนกันก็ได้ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อาวุธที่โดนปรับมา เราขอพูดถึงอาวุธที่ชื่อว่า musket กันก่อนเลยครับ ถ้าก่อนที่จะอัปเดตทุกคน patch กว่า patch นี้จะมาออกมา <coughs> แบบ ทุกคนอาจจะรู้ว่าเมื่อ musket เมื่อก่อนไม่สามารถเล็งได้ แต่มันเล็งได้แล้วครับทุกคน นี่คือ แป๊บนึงนะไรเฟิลตกกระป๋องเรียบร้อยครับ แล้วก็หอกของใหม่ไม่รู้มัน
I heard what was going on here, and I thought I would bring on some support.
ทำอะไร ได้นะครับเพราะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมยังไม่ได้เลย
It's all yours.
แล้วก็
Yeah.
ใช่ครับทุกคน ก็มีแค่นี้แหละ ถ้ามีอันไหนมันตก โอเคก็ไปละบาย